สวัสดี วันนี้เราอยู่ในเกม Incredibox กับ Sprunki แงม็อกเออ Sprunki Zombie กัมบิกัมบี้ แกแกงเกลืองเรือมันก็กวงโอ้ยครั้งทุกวันเนาะ งานดอกก็งานไม่ครึ่งพอกับใช้ปุ๊บครึ่งเออ โอเคโอเค อือฮึ เออคือง่ายๆคือ วัวกล้องกวงไกของอื่นเป็นห่อแบบเนาะเออก็คือแบบนั้นแหละอ่ะเข้าเกม ก็ได้ใช่ไหม โอเคได้ อืมคือ อืม ก็ก็ มีกระกอกี้เนาะ แล้วนี่ก็ อืม โอเคค่อยค่อยว่ากันแล้วกันนะ ดูแค่กอกี้ก่อน วันหนึ่งมีคนปล่อยไฟรัสซอมบี้ขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทำให้เพื่อนๆในกลุ่มติดเชื้อไปทีละคน ตัวเอกคือไซมอน ตั้งใจหาวิธีรักษาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนๆของเขาเออ กระดูกก็ประมาณนี้ จิบจิบจิบ เลย จริงๆคือควรเล่นก่อนเกิดขึ้นมาอย่างนี้ก่อน คือแง่อังกฤษกันยากแง่ญี่ปุ่นก็เออน่าจะยากพอกัน ถ้าไม่ได้มาคุกคีกับภาษาญี่ปุ่นนานแล้ว โอเคเรื่องที่ดูเออจบไป <laughs> การเรื่องที่ดู พิงกี้เป็นไงไก่มุกกับ อือฮะ ปิดปากข้างหนึ่ง แงะ ทำไม แบ็คดูกระโหลกอ่ะเหมือนปลาหมึก แค่งานดูดีนะ ก็ปากกูไม่กล้ากระเดิมเลย ดูไม่ค่อยกล้ากระเดิมอะไร โอเค เริ่มแรกก่อนอ่ะ อือหือ ตรงนี้ก็กับไม่ต่างกับเดิมมั้งอ่ะไก่รัวไป เพื่อดูให้ครบเฉยๆอย่าลืมดูอันนึง เออโอเค อย่างนี้ไม่มีอะไร อือฮึ ไปไวๆ จึ๊บจึ๊บ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป เพื่อเออตกกรรมกับปังกี้กันเดิม <laughs> คือไม่ได้เห็นแบบดั้งเดิมนานแล้วเหมือนกัน <laughs> กิ๊กกิ๊ก กิ๊ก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  อือฮะ โอเคก็สู่ด้านมืด สังกิตเครือกอมบี้กัน เหมือนคาโกเกกิ เสียงอะเกิดเป็นเสียงเดิมเลยมั้ง โอเคโอเค ซอมบี้แบบ การหายค่ะแล้วก็เป็นปลาเหมือนเดิมเขาหักค่าเงินด้วย นึกดิ เหมือนได้บ้าปากเก็บมากกว่ากลายเป็นซอมบี้ค่ะ คือ การปิดค่าเงินแล้วก็มีแผล น่าจะมีชีวิต ให้ชักเกอร์เออเป็นซอมบี้แล้วแน่นอนกับภาพ เอาฉาบมาอยู่ตรงนี้ กำปองหัวมันอยู่นี่ เพราะแกมามาบุกมาตรงนี้ให้ก่อน ต่อไปฟังบอกเออ คืองานเป็นหุ่นยนต์ <laughs> ยังไงก็ไม่เป็นซอมบี้หรอก งานเป็นหุ่นยนต์ แล้วต่อไป ฟังเรียคือเอิม พี่ก็เป็นซอมบี้หรือพี่ก็เป็นเป็นก็ไม้ค่ะ เออแต่เรื่องเป็นซอมบี้ก็เป็นซอมบี้แล้วกัน คือแบบมันโดนก็ไม้ จับทิ้งมากกว่า ต่อไป ก็โอเค เรื่องก็ แบบครบเก้าสิบสองนี่ด้วย คือ ร้องไห้ ก็แบบ อืม คือ กระบอกเหมือนกิกคือก็เหมือนกิกแต่เหมือนไม่กิกก็เหมือนไม่กิกเหมือนกัน เอาไปว่าระยะเออ กำกึ่งแล้วกัน <laughs> ผมไม่ได้มุกว่าถ้านางมีสมองน้อยคงเชื้อก็ปี้ทำอะไรไม่ได้นะ คงไม่ได้มุกนั้นอีกใช่ไหม ต่อไป โอ้โห อันนี้คือ <laughs> อย่างนั้น เป็นแบบ เหมือนเกียมเลยอะเกียมซอย โอ้โหง่ายกว่าแก๊ เป็นกกึ่ง เป็นกูอันตรายของเก่าซอมบี้ มั้ง ก็ง่ายกับใช่แหละดูสภาพ ดีไม่ดีแรกนี่คือจับเลยด้วยนะว่าถ้าหลุดตรงไหนบ้าง โอเค เดี๋ยวโอแวก เดี๋ยวนะ นี่คือไก่ทุกอะไรเนี่ย พีคไหม พีคแต่เบา เออเรียกอะไรอะไว้กันเกะกลางเหรอ <laughs> แกงานกูปลอดภัยดี ส่วนกระกายเออเป็นกัมบี้แล้ว กัมบี้เหมือนกับแกหน้ากามันก็กาหมีครับผม อ่าพระคิเดี๋ยวนะ เคยติดเชื้อด้วยเหรอเคยเป็นพระอาทิตย์ โอ้โห มีคือกับว่ามีสองการหรือมีการเดียวเบีย อารมณ์เหมือนมีอะไรก็กางกล้องในดวงอาทิตย์อะ ก็เพิ่มเออน่าจะเป็นกัมบี้เหมือนกัน เปลี่ยนสีด้วยนะ <laughs> น่าคือเปลี่ยนสี อ่ะก็ไม้ เดี๋ยวนะเคยโกงด้วยเหรอ ไวรัสกัมบี้ทำร้ายก็ไม้ด้วยค่ะ ก็ไม้หน้าแบบละลายเป็นฮะ ข้าเป็นก็ไม้ข้างับด้วยอ๋อ <laughs> อารมณ์ประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก็ดี เออไซมอน อันนี้ก็เตรียมไฟเดี๋ยวนะหน้ากากอันเดียวกับกาโนเลย เนี่ยแปลว่าแว่นนี้ไว้ถึงกับส่องดูว่ากัมบี้อยู่ไหนจริงๆ คงนี่คือคงพัฒนาและคงนี้คือคงใช้งาน โอเคกลับไป เออ ทางเงอร์ กับภาพนี้คือปลอดภัยดีเปล่าเนี่ย งานกับปลอดภัยดีอะ มั้ง ทางเงอร์กูไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เออ นี่เจอฟังคอมพิวเตอร์เดี๋ยวมึงยังเอางี้ด้วยเหรอ แม่งมีอากิบงคอมพิวเตอร์มึงเป็นคอมพิวเตอร์ โอเคพี่เป็นคอมพิวเตอร์ไง คือเอาก๊อปแปะก็พอไหม เออกลับไปเป็นก็ เออ เป็นก้ากลายเป็นกอมบี้อะค่ะสภาพ กอมบี้ข้างด้วย พี่พี่เออ เอาผ้าปิดปากไว้ นะคะซึมเศร้ามาก ค่ะจากที่เอออ่านสปอยมาคืองานติดเชื้อแต่ก็ไม่เต็มที่กับการรักษา และเกวิน โอ้ เกวิน ยังชอบแต่บาดเจ็บที่ตาข้างหนึ่ง อันนี้คล้ายๆแว่นกันลมอะกันพิษเข้าตามั้ง และขวางกระเบื้องมากเท่ ส่วนพี่เคอร์แบ็กเออ ถ้ามาดู กูดีๆแล้ว งานคือ อาวุธอยู่นี่หว่า คืองานเป็นฝ่ายเดียวกับผู้รอดชีวิตค่ะรอบนี้ไม่ให้กลัวกันเรื่อง อ่ะโอเค ก็ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเนาะ อือฮึ โอเคแปลว่าเป็นผู้รอดชีวิตอยู่ อ๋อโอแบบเป็นไฟกระเบียน คือเดี๋ยวนะ แบบนะ อ๋อเดี๋ยวนะการงูงูไฟ งูฝั่งกอมบี้เหรอ ก็บักด้วยก็บักไม่ค่อยแปลกใจ แกนี่กูไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ เดี๋ยวเขาไปอยู่ฝั่งนั้นอะ เอองงดีแฮะ โอเค ที่ซึก งานก็ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนเดิม ทำไมภาพมันมืด ไม่มีอะไรเนาะ อ่าโอเคงั้นก็คลิปกบกันแค่นี้แล้วกัน คงไม่ต้องมีเพลงของง้อมาแบบเอางี้อะ โอเคคลิปนี้ก็ขอกบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย